วิวคณะวิศวะโยธาหน่อยครับ โอ้ได้สิครับน้องไฮเปอร์ เด็กที่เรียนจบคณะเนี่ยครับ ต้องไปสร้างบ้านหรือคอนโด หรือไม่ก็สร้างห้างสรรพสินค้าครับ หรือไม่ก็สร้างสะพานครับ แต่ปัญหาคืออายุเฉลี่ยของประชากรไทยตอนนี้คืออายุประมาณ สี่สิบ ปีนะครับ และค่าเฉลี่ยในอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยครับ คนไทยเราเนี่ยจะมีอายุเฉลี่ยที่ ห้าสิบ ปีครับ หมายความว่าแนวโน้มเนี่ยในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย คนไทยเนี่ยมีแนวโน้มที่จะซื้อบ้านและคอนโดน้อยลงเรื่อยๆครับ ยกเว้นว่าเขาจะแก้กฎหมายครับให้ต่างชาติเนี่ยซื้ออสังหาได้แบบอิสระนะครับ ในขณะที่คนไทยเนี่ยแก่ตัวลงเรื่อยๆครับ มันทำให้คนเนี่ยเดินห้างน้อยลงครับ น้องลองคิดดูสิคนอายุ ห้าสิบ เนี่ยเขาจะเดินห้างน้อยกว่าคนอายุ ยี่สิบ กว่าๆถูกไหมครับ แล้วถ้าคนเดินห้างน้อยลงเนี่ยเขาจะสร้างห้างสรรพสินค้าไปเยอะๆทำไมจริงไหมครับ แล้วคนอายุ สี่ห้าสิบ เนี่ยเขาก็มักจะซื้อรถน้อยลงนะครับ ไม่เหมือนคนหนุ่มสาวอายุ ยี่สิบสามสิบ นะครับ เนื่องจากเขาต้องเตรียมตัวเกษียณด้วยครับ แล้วในเมื่อรถบนถนนน้อยลงเนี่ย รัฐบาลจะสร้างสะพานเยอะๆทำไมจริงไหมครับ ทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยมันทำให้อาชีพวิศวะโยธาเนี่ยมีปัญหาในระยะยาวครับ สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า เพราะงานของเขาอ่ะจะมีแนวโน้มน้อยลงเรื่อยๆครับ ถ้าพี่ยังไม่เข้ามหาลัยเนี่ย พี่อาจจะเลือกไปสายวิศวะคอมนะครับ หรืออาจจะเป็นวิศวะเมคาทรอนิกส์นะครับ หรืออาจจะเป็นวิศวะไฟฟ้าหรือวิศวะยานยนต์ครับ ที่เน้นหลักสูตรผลิตรถยนต์ อี วี นะครับ เพราะมันจะทำให้ชีวิตน้องสบายในระยะยาวมากกว่านะครับ แต่ถ้าน้องเนี่ยจะเลือกทำเป็นระยะเวลาสั้นๆเนี่ยสามปีห้าปีเนี่ยไม่มีปัญหาครับ น้องอาจจะเลือกบริษัทอสังหาใหญ่ๆครับ เช่นพวก Land and House นะครับ หรือบริษัทอสังหาขนาดกลางๆครับ พวก Origin Property เนี่ยครับ